การอ้างอิงตำแหน่งบนโมเดล SketchUp มี tooltip สำหรับการอ้างอิงตำแหน่งของจุดและเส้น ทำให้การสร้างโมเดลสะดวกขึ้น โดยมีการแบ่งการสร้างโมเดลตามการอ้างอิงดังนี้ สร้างโมเดลโดยอาศัยจุดอ้างอิง สามารถแบ่งได้เป็น 6 ประเภทตามลักษณะการใช้งานดังนี้ 1. Endpoint เป็นจุดสีเขียว อยู่บนตำแหน่งปลายสุดของเส้น 2. Mid point เป็นจุดสีฟ้า อยู่บนตำแหน่งกึ่งกลางของเส้น 3. Center เป็นจุดสีน้ำเงิน อยู่บนตำแหน่งกึ่งกลางของส่วนโค้ง หรือวงกลม 4. On Face เป็นจุดสี่เหลี่ยมสีน้ำเงิน อยู่บนตำแหน่งของพื้นผิว 5. On Edge เป็นจุดสี่เหลี่ยมสีแดง อยู่บนตำแหน่งเส้นขอบ 6. Intersection เป็นจุดกากบาทสีแดง อยู่บนตำแหน่งจุดตัดของวัตถุสองชิ้น สร้างโมเดลโดยอาศัยแกนและเส้นอ้างอิง แบ่งได้เป็น 6 ประเภทตามลักษณะการใช้งาน ดังนี้ 1. On blue axis เป็นแกนอ้างอิงในแนวดิ่ง มีสีน้ำเงิน 2. On green axis เป็นแกนอ้างอิงในแนวระนาบ สีเขียว 3. On red axis เป็นแกนอ้างอิงในแนวระนาบ สีแดง 4. Parallel to edge เป็นแกนอ้างอิงขนานกับเส้นขอบ หรือเส้นสัมผัสกับส่วนโค้ง มีสีม่วง 5. Perpendicular to edge เป็นแกนอ้างอิงตั้งฉากกับเส้นขอบ หรือเส้นสัมผัสส่วนโค้ง มีสีม่วง 6. From point เป็นเส้นอ้างอิงสีดำ เกิดจากจุดอ้างอิงในโมเดล การสร้างโมเดลโดยอาศัยการอ้างอิงรูปร่าง มีอยู่ 3 แบบดังนี้ 1. Half Cycle ในกรณีที่ใช้เครื่องมืออาร์คสร้างเส้นส่วนโค้ง เมื่อเลื่อนเมาส์ขึ้น ในระดับที่ส่วนโค้งเป็นครึ่งวงกลมพอดี จะแสดง tooltip Half Cycle แปลว่า นี่คือตำแหน่งที่ทำให้ครึ่งวงกลมมีค่ารัศมีเท่ากันทุกมุม 2. Square ในกรณีที่ใช้เครื่องมือ Rectangle วาดรูปสี่เหลี่ยม เมื่อลากเมาส์มาจนถึงระยะที่มีความกว้าง และความสูงที่ค่าเท่ากัน จะมี tooltip แสดง Square แสดงว่านี่คือตำแหน่งที่ทำให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส 3. Golden Section ในกรณีที่ใช้เครื่องมือ Rectangle วาดรูปสี่เหลี่ยม เมื่อลากเมาส์มาจนถึงระยะที่ทำให้เกิดอัตราส่วนทอง จะมี tooltip แสดง Golden Section แสดงว่านี่คือตำแหน่งที่ทำให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ที่เมื่อทำการแบ่งออกเป็นสองส่วน โดยส่วนที่ 1 จะต้องเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส และส่วนที่ 2 จะต้องเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า หลังจากนั้น จะทำการแบ่งเหมือนขั้นตอนที่ผ่านมากับสี่เหลี่ยมผืนผ้า จะพบว่าสามารถแบ่งพื้นที่สี่เหลี่ยมออกไปแบบนี้ไปเรื่อยๆ ไม่มีจุดสิ้นสุด การสร้างเส้นโดยการล็อกแกนบนโมเดลมี 2 วิธีดังนี้ 1. ทำการกดคีย์ Shift ค้างไว้ขณะลากเส้นแกนนั้นๆ ลักษณะของเส้นจะเปลี่ยนไปเป็นเส้นหนาทึบ และเปลี่ยนสีไปตามแกนนั้นๆ ดังรูป 2. กดลูกศรซ้ายมือ แทนแกนอ้างอิงตำแหน่งสีเขียว หรือแกน Y กดลูกศรขวามือ แทนแกนอ้างอิงสีแดง หรือแกน X กดลูกศรขึ้น แทนแกนอ้างอิงสีน้ำเงิน หรือแกน Z